ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอนอัวบ้านเพื่อน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ อ้นอัวบ้านเพื่อน
ในทริปนี้เราจะเดินทางกันครึ่งประเทศ
เราเจอทั้งแดดฝนลมหนาวครบรสครบเครื่องมากที่สุดตั้งแต่เปิดช่องอนอัวบ้านเพื่อนมา
เป็นทริปที่ไกลที่สุด ยาวนานที่สุดทรหดที่สุดที่เคยมีมา
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน หนาวหนาว ไม่ใช่อรุณสวัสดิ์ครับ
มึงนี่ก็ช่างขี้เกียจวิธีถ่ายเปิดคลิปเนาะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ใส่กางเกงในขึ้นมาทำไงใส่กางเกงขึ้นมาทำไงดี
นี่พี่นอนกับผมพี่ใส่อยู่แล้วแหละ
กี่โมงแล้ว6:30สวัสดีอะไรวะ
วันที่8 ใช่ไหม
8 วันนี้วันอะไรวะวัน
เป็น
อังคาร สวัสดีเช้าวันที่8ของการเดินทางนะครับ
ครับ
เหลืออีก2ที่ เหลืออีกสองคืน
คิดถึงลูกคิดถึงเมียแล้วใช่ไหมล่ะ
คิดถึงลูกคิดถึงเมียแล้ว ตอนนี้ วันนี้คือเป้าหมายของเราคือ เมื่อคืนนี้นั่งดู นั่ง ดู GPS นั่งอะไรก็เลยแคปไว้ ทริปนี้ครึ่งประเทศให้ดูชัดๆแต่ว่าทางอีสานด้านบนไม่ค่อยได้ไปอ่ะ ที่ลงไว้นะลงไว้
คือส่วนใหญ่จะอยู่ทางโซนเหนือเนาะ
ส่วนเหนือ ก็วันนี้ไม่มีอะไรครับขับรถครับ
อืม
หมดที่เที่ยวแล้วครับขับรถกลับครับ
<laughs>
ขับรถกลับบ้านครับขับรถกลับบ้านที่เฉยก็
อืม
พันจันทร์ อุบล3 วันครับ
อืม
มา3 วันนะ ก
ใช่
ับอีก3 วัน
อืมเหนื่อยตอนนี้เหนื่อยเอ้ยไม่มาผม
ก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกว่า
ไม่มาผมไม่ได้เลยดี
ตอนนี้เงินเริ่มหมดแล้วครับ
ๆก็เลยเป็นสาเหตุที่ต้องกลับนะ
ต้องกลับครับ ปิดแอร์ทำไมเนี่ยร้อน
อืม หนาวหนาวขนาดนี้ฝนตกด้วยเนี่ย
มัน ไอ้เหี้ย มาก็เจอฝนวันกลับก็เจอฝนเนี่ย
ทรมานมากเลยตอนนี้
เห็นในอันนี้เขาบอกว่าพายุที่ แรงที่สุดในรอบปีพายุไต้ฝุ่นโมลาเบเจาะเข้าไทยวันที่28ถึง 30ตุลานี้
อืม กลับพอดีเลย
ซึ่งเป็นวันที่เราจะกลับ
อืม
วันนี้วันที่27
อืม
วันนี้วันที่27ครับ27สุพรรณ
จันทร์
28จันทร์
อืม
เฉียบ
อืมพอดีแล้ววันกลับเลย
29 กลับพอดี
อืม
ช่วงกลางๆพอดีช่วงเข้าแล้วมั้ง
อืม
อีสานเหนือโดนหนักอีสานโดนหนักเขาบอกอย่างนี้อีสานตกทั่วทั้งภาค
อืม
ไม่มีอะไรมากครับก็เดินทางเตรียมตัว
อืม ไป
ไป ตอนนี้ เราต้องแยกทางกันแล้ว
<laughs> พี่แปะ
เราต้องแยก
กำลังจะซึ้งอ่ะเมื่อกี้
เราต้องแยกทางกันแล้ว
จากนี้เราก็ต้อง แยกเส้นทางเดินนะครับ
อืม
เดี๋ยวผมจะกลับบ้านละเข้ากรุงเทพเลยยิงยาวนะพี่ต้นนะ
ถึงแม้ห่างกันแค่1/4 ไมล์
ใช่แต่ดงข้าวโพดก็อยู่ข้างๆถนนตลอด
โอ้โห
ทีนี้
โห
ก็8 วันอะสำหรับผม
อืม
ฟิน
ของพี่10 วัน ของเรา10 วัน
โดยประมาณ
10 วันรอบ
อีสานเอ้ยเหนือ
รอบ
ครึ่งประเทศ
ครึ่งประเทศครึ่งประเทศครึ่งประเทศ
ครึ่งประเทศ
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 อ่า
ครึ่งประเทศ
ถึงแม้ว่าทีมงานของเรา จะมีภารกิจระหว่างทางก่อนนะครับแต่ว่าเราก็ยังคงอุดมการณ์ของเราเดิม
อืม อืม
ได้
ครึ่งประเทศ
ครึ่งประเทศยังไงสี่ช่องก็ยังครึ่งประเทศอยู่เหมือนเดิม
ครึ่งประเทศ ได้
ฝากช่องออนอัวไป
โอเค
ดูช่องเที่ยวจันทร์ด้วยนะฮะ
<laughs> แล้วก็จะรู้ว่าความหมายของแพะกินข้าวโพดคืออะไรนะ
แล้วเจอกันใหม่
ขอบคุณมากครับพี่เบียร์พี่ต้นครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
นี่
สวัสดีครับ
มิตรภาพระหว่างการเดินทาง
โอ้โห
เก๋า
<laughs> ตอนนี้อยู่ไหนพี่
ตลาดมูเซอร์ใช่ไหม
ตลาดมูเซอร์
ตลาดมูเซอร์
กำลังซื้อของฝากกันนะครับ ดูท่าทางแล้วจะไม่ใช่แค่ของฝาก
ของฝากของกิน
จะได้ซื้ออู้ องุ่นวะ
ใช่เหรอ
หวานดีองุ่น หวาน
อ่ะโชว์หน่อย
อร่อยจริงองุ่นนิ้วมือ
เออองุ่นนิ้วเออองุ่นนิ้ว
หวานไหม
หวานหวานหวาน
หวานป่ะ
อันนี้23กรัม50 จ้า
โลเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
โล300จ้า
ไม่เอา ไม่อ่ะ
แพงเกิน
อร่อยนะ
ก็ซื้อของฝากอะไรกัน เนี่ยเอาปะ เอาไป
เออเนี่ยกันตายได้
กันตาย โอ้ดูตลาด ดูของแต่ละอย่าง หน่อไม้ลำเท่าแขน
เฮ้ยสวยจำนั่น
นี่คุณตาบอกหรือไหมจ๊ะพี่จ๊ะสตรอเบอรี่จ้ะ
คนเขาบอกว่า มึงถ่ายอะไรให้กูดูเนี่ย
สตรอเบอรี่จ้ะชิมดูก่อน
ขอบคุณครับ
อร่อยมากเลยถุงละคิดไปแค่150จ้ะ200ลดเหลือ150จ้ะคิดแค่150 บาทไปไกลได้เลย
อืม
เอามอเตอร์ไซค์
คิดแค่
หวานนะ
มานะครับ
150มอไซค์ก็ถุงเดียวก็ได้ใส่หลังรถก็ได้จ้า
กินเลยเดี๋ยวจะกิน ว่าเดี๋ยวจะกินไปเลยเดี๋ยวจะกินแล้ว
หวานดิ
มันจะกลายเคยซื้อไปแล้วกับพี่บาส
มันจะกลายเป็นองุ่นดอง
กลายเป็นสตรอเบอรี่เชื่อม
เอ้ย สตรอเบอรี่ดอง
พี่คะเมลอนทิเบตไหม
โอ้ย เมลอนทิเบต น่าจะส่งตรงมาจากทิเบตไหมเนี่ย <laughs>
แค่หมูสามห่อ100จ้าพี่
เหมือนเดินเล่นอ่ะตอนเนี้ย
หมูป่าไหมหมูป่าสัก100ไหม
หมูป่าร้อยเหรอ
หมูป่าไหม
เผื่อได้หมูป่าเหรอคืนนี้เหรอ
ได้นอนเออหมูป่า
ก็ดีนะ ผักกูดน้ำมันหอยอร่อยนะพี่ ทำง่ายด้วย
อันนี้ของใหม่หยิบชิมเลยจ้า เอาไป140
ชิมด้วย
เอาไหม
ได้ กลมๆก็ชิมได้พี่หยิบชิมเลยค่ะ ได้มาแค่
จะกินสีเขียว
ลอง
องุ่นนิ้ว
น้ำหมักกันนี่ไงค่ากาแฟหนูอ่ะ
เอาเยอะ อร่อย
ไอ้สีเขียวนี่คืออะไรครับ
องุ่นเหมือนกันชิมได้เนี่ย
องุ่นมันเหมือน
ไม่เหมือนกันองุ่นเขียวมรกต
มันกรอบมาก
เนาะ
เหมือน
สีดำจะหวานนุ่มถ้าสีเขียวจะหวานกรอบ
อันนี้หวานกรอบมาก
เออว่ะ
คล้ายๆพุทรา texture คล้ายๆพุทรา
เนื้อแน่นอ่ะ
เนื้อมันแน่นกว่า
อันนี้โลเท่าไหร่ครับ
จ้า300จ้ะ
ทั้งสองอันเลย
ใช่ปนกันได้
อืม
อะไรคะ ชิมได้พี่
อร่อยอ่ะ
20 บาทค่ะ
นี่นะครับพี่มอน จัดแล้วองุ่น นะ
พี่หน่องชิมแล้ว รสชาติเหมือนไวน์กินเมื่อคืน แต่ชอบอันนี้
เดี๋ยวซื้อไปกินอยู่ตรงรถนี่แหละ
ชอบไหม
ก่อน
อยากให้ ลูกชายชอบกินองุ่นมากแต่ว่าซื้อฝากไปไม่ได้
ใช่เดี๋ยวจะกินให้มันหมดอยู่นี่แหละก็เดี๋ยวจะกินเผื่อเพื่อนๆแล้วกันนะ
องุ่นสด
ตกลงเอาเป็นหมูป่า
ที่ตรงหมูป่า
เนี่ยหมดไหมเนี่ย130
เนี่ยครับขอดู
เอาบังกล้องอีกทำไมเป็นคนที่ชอบบังกล้องนะฮะ
มันไม่สวยครับ
<coughs> ลุกขึ้นมาทำงาน
ก็ทำเสร็จแล้วไง
ลุก ไม่ใช่งานนั่นงานกล้องเนี่ย งานถ่ายเดี๋ยวมา ลุกขึ้นมากองดากโชว์อีกว้ย ตอน
สวัสดีคืนวันที่7ของการเดิน
8แล้ว
เอา 8ของวันเย็นวันที่7เย็นวันที่8ของการเดินทางครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับ
น้ำตกคลองน้ำไหล
ของน้ำไหล
คลองน้ำไหล
อยู่ที่จังหวัด
เพชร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 
เพชรบูรณ์
ไม่ใช่กำแพงเพชร
กำแพงเพชร <laughs> ขอนั่งด้วยหน่อยเหนื่อย
ไอ้เหี้ยกูเพชรเพชรหลายเพชรแล้วเนี่ย
ก็ วันนี้เรามากางเต็นท์กันอยู่ที่น้ำตกนะ
ริมน้ำตกครับ
เดี๋ยวให้ดูริมน้ำตกอยู่ทางนู้นเดี๋ยวพา
เดี๋ยวจะพาไปดูเดินดู
ไปเดินเล่น ก็ เพิ่งกางเต็นท์ก่อนเพิ่งกางเต็นท์กลางกองกลางกันเสร็จเนี่ย
เดี๋ยวกางเต็นท์ ไม่ได้เพราะว่าบังคับพี่หน่องบังคับเลยว่า ใครกางเต็นท์ส่วนตัวก่อนยกเว้นพี่แก้วกับพี่นุ
ถูกตีนนะ
กูซีตด
กูที่โซสิต้นอัดเต็นท์เลยนะ
อะไร จะตดอัดเต็นท์มัน
สิเอาถุงตีนยัดใส่เต็นท์
เอาถุงมือเอาถุงมือบอกโอ๊ตเอาถุงมือบอกโอ๊ต
ตาย จะเอาถุงตีนถุงมือยัดใส่
โอ้ผมยาวมากเลย
ก็เดี๋ยวกางเต็นท์ส่วนตัวกันเสร็จก่อนแล้วเราไปเดินเล่นกัน
ครับ
โอเค
บอกเลยความชั่วร้ายมันอยู่ในกล้องนี้เยอะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอนอัวเข้าชัวร์ช่วงนี้พี่น้องกับพี่มอนอยู่ที่น้ำตกคลองลานนะครับ อะไรนะคลองลานน้ำตกคลองน้ำไหล
ของน้ำไหล
คลองน้ำไหลยูซ่า
ครับผม
หมูปลานะครับ
ครับผม
ตอนนี้เมนูแรกของเราครับเป็นเมนูที่ทำยากมากที่สุด พี่แก้วเรียกร้องมาเลย
ไก่ทอด ไข่เจียว
ต้มน้ำกินกาแฟครับ
ขอบคุณ ปั๊บ
พี่โอ๊ตก็กำลังบำเพ็ญประโยชน์อยู่เดี๋ยวถ่ายให้มันหน่อย บำเพ็ญประโยชน์ครับ
ถ้าใช้ล้างอีกอ่ะก็จะรีบเสร็จไงแต่ถ้าถ่ายอาจจะช้าได้
อ๋อ ล้าง มึงแล้วมึงมาหุงข้าวเลยนะ
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวรอดูเมนูตอนเย็นนะครับที่น้ำตกคลองลานพี่มอนตัดน่าจะตัดสลับ
น้ำไหล
ให้น้ำตกคลองน้ำไหล พี่มอนน่าจะตัดสลับกับบรรยากาศอินเสิร์ตแล้วแหละตอนเนี้ย โอเคไม่อันนี้คือไม่ได้อันนี้เลยนะ อยากจะให้ดูจริงๆหมูป่าแท้ แท้ไม่แท้คือหมูป่ามาจากไหนอ่ะดู
มันจะดราม่าหรือเปล่าหรือมันกลายเป็น action ที่หายแล้ว
เดี๋ยวบอกไอ้มอนตัดออกก็ได้ เจอสองลูกตอนแรกนึกว่ามันฝังตะกั่ว
ถ้าป่าจริงอ่ะถ้าป่าจริงเนี่ยมันโดนนะ
ไม่ได้เลี้ยงหลักฐานพร้อม ตะกั่วอยู่
เพราะถ้าเป็นหมูป่าเขาเลี้ยงเขาไม่ได้นี่เขาเชื่อเรา
ไม่ขายลูกก้าวมาเนี่ย
ไม่พี่ผมว่า มันฝังเอาน้ำหนักเว้ย เพราะว่า
เดี๋ยวหนังไม่มีรอยพี่
หนังไม่มีรอย
ไม่มันยิงจากทางมุมอื่นไง
หนังไม่มีรอยหนังไม่มีรอย
อ๋ออะไรทะลุมาเหรอ
โอ้โห
มันยิงมาทันที นี่เห็นบอมมันเป็นอีกเฉลียงเนี่ย
มันโดนมุมไหนจะหัวลูกซองเหรออันเนี้ย
เป็นลูกซองเบอร์ 9
ไม่ดราม่านะอันนี้ action
ปืนที่เขายิง
ดูหัวกระสุนก่อนดู
ให้ความรู้หน่อยให้ขี้โม้หน่อย
เดี๋ยวดูหัวกระสุนมาดูครับ
ว่ามันบูบี้ไหม
บูบี้พี่
เหล้าขาววะ
เรียวๆนะโอเค
ใช่ไหมใช่ไหม
ยิงมา
ลูกเก้า
ของที่พวกนายพรานป่าเข้าไปอ่ะมันจะเป็นปืนยิงลูกนัดเดียวพี่ คือลูกเดียว
ลองยาว
ใช่
เก้านัด ยิงหมูลูกเก้าอยู่
ตามที่เห็นเขานะตามที่เห็นเขา
เอาหมูเลี้ยงอ่ะแต่ยิงเลย
อ๋อหมูเลี้ยงแต่ไปยิงมา
จะได้แหม
เพิ่มอรรถรสจริงๆแล้วคือหมูเลี้ยงแหละ
story
ได้เพิ่มราคานี่นะคะดูเห็นไหมคะมีรอยยิงมาด้วยงี้บ่ โอเค
คุณมาร์คไบรอันเขายิงมาเป็นกีฬาล่าหมูป่า
ขอบคุณมากครับพี่แป้
ฤดูล่าหมูป่าไหนๆก็ไหนๆแล้วดูก่อนมีแก๊สกระป๋องอย่างนี้ไหม หอมมาก่อน มีเตา
ผัดเผ็ดหมูป่าครับ
อะไรนะพี่
ขั้นแรกนะครับเราก็ใส่เครื่องพริกแกงลงไป เรารู้สึกว่าเชฟนี่จะไม่ค่อยมีแรง
ไม่ค่อยมีแรงครับ
เอากระทะไม่ลงมาเหรอ
ข้าวสารครับ สารเสก
อันนี้คืออะไรพี่
ผมครับ
เดี๋ยว
พริกไทยอ่อนกระชาย
อ๋อเป็นเครื่อง สมุนไพรนะ
ใช่ครับ
อร่อยนะ
อ๋อคือผัดเครื่องผัดอันนี้ก่อนนะ ใส่
คูณร้อยทำกันนะฮะไม่รู้กิโลอ่ะ
เกือบ10 โลนะ
8 กิโลไปเมื่อกี้เนี่ย
เติมน้ำพอท่วม
พอคลุกคลิกนะ
พอคลุกคลิก
น้ำเทพ
น้ำเทพ แล้วเราไป
นี่เลยนะ
นู่นซักเสื้ออยู่นู่น เขาแล้วหุงข้าวเนี่ยเขาถามมาแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวไปตากผ้าเสร็จ
ข้าวของเขาไปตากมาได้เหรอ
ระหว่างที่รอน้ำเดือดแล้วก็
แบ่งกันกิน
ทำไมรสชาติมันต่างกันกับที่กินร้านพี่ท็อปจังเลยวะ
ร้านพี่ท็อปกินอะไร
อะไรวะ
เอ้ยร้านพี่ท็อปกินน้ำผลไม้
กินค็อกเทลกินค็อกเทล อันนี้มากลับมารสชาติที่คุ้นเคย ร้านพี่ท็อปแม่งโคตรโคตรได้อ่ะจริง อะไรนะเป็น single malt
12 ปีปะ
เลือกขวดที่แพงได้กูอ่ะ
มา ได้ยังเนี่ย
น้ำเดือด
เดือดจริงด้วย เรามาแบ่งกันกินนะ ถ้าฟืนหมด
ก็ หุงข้าวไม่สุก
นั้นมัน
โอ้
ก็แค่อะไรนะครับกาแฟ
โอ้โหโยน
นมหลอดอยู่ไหนวะเนี่ย
เปื่อยยัง ได้แล้วนะได้ที่ยัง อร่อยละ
รสชาติพี่ละ
โอเค เดี๋ยวตักใส่จานเตรียม
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จเหรอ
ผมถามไม่เผื่อบางทีมันหิวไง
อะไรนะ
กะเพราก็ต้องล้าง
อ๋อกะเพรา
พี่วะถ้าผมตั้งหม้อแล้วนะผมเปิดไฟแรงสุดเลยนะ
เฮ้ย
ไม่ให้มันเดือดจนไงแล้วก็หลีลง
เป็นอันเสร็จพิธีหรือยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จเบาจังเฮ้ยมันต้อง
เสร็จแล้ว
มันต้องแบบโอ้โห มันต้องมีพลังอะอะไรเนี่ย
อ่ะ อย่าจับอย่างนั้นร้อน
เดี๋ยวทิ้งมือเลย
สีได้แล้วเนี่ยเนาะ
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ได้ ของมันได้ดิ เอ๊ะเครื่องแกงดีเลยนะ
เครื่องแกงดีเครื่องแกงเหมือนแม่เหมือนที่แม่ยายพี่ทำเลยอ่ะ
แกงจะได้หอม
เหมือนกันเลยดูเนื้อดูอะไรเงี้ยแกงเหนือ
ไม่เหนียวเท่าไหร่ อร่อย
เยี่ยมข้าวข้าว
ข้าวข้าว
ข้าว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 พี่โอ๊ตข้าว เร็วครับเร็วครับเร็วครับ คุณมีเวลาอีก5 นาที
ครับอย่างนี้ผัดกะเพราอร่อย
ไม่อันนี้ผมต้ม
ผัดกะเพราอร่อย
ต้มก่อนสักระยะหนึ่งอ่ะ
พี่ยุทธครับ ทำเมนูอะไรครับพี่
มี กะเพรา หมูป่า
กะเพราหมูป่า
แล้วก็ผักอะไรนะ ผักกูดใช่ไหม ผักกูด
ผัดน้ำมันหอยนะ
น้ำมันหอยครับ
เดี๋ยวถ้าอยากดูก็ไปติดตามช่องยูซาวนะครับ
ให้ยูซ่าเลือกระหว่างจะมาเป็นพระเอกในช่องมันดัวหรือว่าจะเป็นพระเอกในช่องตัวเอง
เป็นพระเอกในช่องมันดัวดีสุดแล้ว
ขี้เกียจถ่าย
แป้ทำอะไรพี่เบียร์
กินข้าวครับ โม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  ดีมากรู้จักทำงานรู้จักจับกล้องมั่ง
อาบินโดน
ต้องจัดแล้ว
ไปแล้ว
คืออะไร
ร้อน ร้อนไป อุ้ยร้อน
เฮ้ยนี่มันเจอแต่เอ็นแก้ว นี่
กรุบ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 พี่แก้ว
กรุบกรุบ แจ๋ว
กะเพราอ่ะพี่เผ็ดมาก
แกงป่าฝีมือพี่หน่องนะ
เห็นไหมเห็นไหม
อันนี้กะเพราหมูป่าฝีมือพี่
เพิ่งนั่งน้องเตยเพิ่งนั่งนะ ไง
อันนี้ผักกูด
กินลงมาเร็ว
ก่อนเลยครับ
มาเร็วร้อนกันเร็ว
ก่อนเลยครับเดี๋ยวผมนั่งดูก่อนว่ามันจะเหลือมากเหลือน้อยแค่ไหน
หมดแล้ว
กินยังไงก็กินไม่หมดนะครับวันนี้ยังไงก็มีเหลือ
คิดว่ายังไงก็มีเหลือ
ยังไงก็เหลือ เป็นไงครับพี่มอน
เชียบ กินพริกโย
ปิดคลิปหน่อยปิดคลิปหน่อย
กูเลยใช่ไหมเหมือนกัน
ปิดเลย
ก็ สำหรับวันนี้เนาะก็ต้องขอ ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับทั้ง4ช่องนะครับทั้ง4ช่องเลย ดูเอาเองมีช่องไหนมั่ง สำหรับวันนี้ก็ขอตัว enjoy กับเพื่อนๆก่อนนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้ มีโปรแกรมจะไปที่ไหนมั่งก็ติดตามเอาแล้วกันเพราะว่าแผนมันเปลี่ยนตลอดนะครับ โอเคเดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรายังมีต่ออยู่ฝาปิดแล้วยังไม่เปลี่ยน